กับดักของการยอมให้พี่น้องเป็นผู้จัดการมรดกง่ายๆ คืออะไรรู้ไหมครับ กับดักนั้นก็คือสุดท้ายแล้วไม่แบ่ง ด้วยข้ออ้างสารพัดข้ออ้าง พี่น้องก็ไม่กล้าฟ้องร้องเพราะกลัวทะเลาะกันขอให้แบ่งก็นิ่งเงียบอ้างนู่นอ้างนี่ และนี่ครับคือสงคราม สงครามยังไม่เกิดครับ เพราะคุณยังไม่กล้าคุณก็กลัว และต่างคนก็ต่างรอให้อีกคนหนึ่งเริ่ม ผมบอกอย่างนี้ครับ ทำให้มันจบในรุ่นคุณ อย่าให้สงครามนี้ส่งต่อไปยังลูกของคุณเอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของธุรกิจครอบครัว ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของคนในครอบครัว มันมีวัฒนธรรมครอบครัวเข้ามาเกี่ยว มันไม่ได้ตรงไปตรงมา คนสมัยก่อนนักธุรกิจโดยเฉพาะคนจีน มักจะซื้อทรัพย์สินใส่ชื่อลูกๆ รวมถึงคนไทยมากมาย สรุปว่าใครเป็นเจ้าของกันแน่ ถ้าคุณไม่จัดการวัฒนธรรมครอบครัว ถ้าคุณไม่จัดการในวันนี้พยานหลักฐานและคนที่รู้เรื่องมันจะไม่มี ลูกคุณอยากได้คืนเข้าใจผิด ไปหาทีมที่ไม่มีความเข้าใจวัฒนธรรมครอบครัว โอกาสเสี่ยงซวยตกอยู่กับลูกคุณ มีแผนก่อนมีแผลให้มันจบในรุ่นของคุณเถอะครับ
ทรัพย์สินกิจการ สินส่วนตัว สินสมรส แบ่งอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา สนใจรับคู่มือบริหารทรัพย์สิน หรือขอรับคำปรึกษาได้แล้ววันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย มีแผนก่อนมีแผล